สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ฮ่องกงนะฮะผ่านตมมาเรียบร้อยนะเยเจนี้ผ่านก่อนใครเพื่อนนะฮะก็มาถึงประมาณตีห้าห้าสิบห้านะครับไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
ใช
ถ้าเราตั้งใจมาเที่ยวก็คือเดินผ่านมาแบบสบายๆเลยนะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเข้าเมืองจิมซาจุยนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่าจะนั่งรถไฟไปหรือว่าจะนั่งรถบัส
่ ก็
เอ็น สองหนึ่ง ไปแล้วเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนึงว่าจะนั่งรถอะไรไปนะจ๊ะ
ใช่
เอาละครับทุกคนสุดท้ายนะครับเราสองคนก็เลือกเดินทางโดยรถบัสนะครับหลังจากที่ลองคำนวณดูแล้วรถบัสนะครับ เราจะไปลงที่สถานีจอแดนนะครับชื่อสายรถว่า อี สอง สาม เอ นะครับ ประมาณสิบแปดเหรียญฮ่องกงนะก็ไม่แพงถูกกว่าแท็กซี่แน่นอนนะ
เป็นเงินไทยก็ประมาณแปดสิบห้าบาทค่ะแล้วก็
แปดสิบห้าโอ้ยแปดสิบห้าบาทต่อคน
รถก็มีรอบเนี้ยที่กำลังจะถึงก็คือเจ็ดโมงพอดีเลย
อ่ารถรอบเจ็ดโมงตอนนี้ก็อีกประมาณไม่เกินสิบนาทีรถก็จะออกแล้วเราก็กำลังเดินทางไปกันนะครับ นี่ นี่นะคะเราก็อยู่บนรถบัสเรียบร้อยนะฮะคนไม่มีเลยนะครับเหมือนรถนี้เป็นของเรานะทั้งทั้งรถเนี่ยมีเราสองคนแล้วก็คุณลุงกับคุณป้าอีกสองคนแค่นั้น รถก็ถนนยังโล่งอยู่นะเดี๋ยวถึงจอแดนแล้วเราจะมาอัปเดตกัน ถึงแล้วนะคะทุกคนจอแดน station นะฮะตอนนี้อยู่ตรงอะไรเนี่ยเกาลูนยูเนียนสักอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่หน้าสตาร์บัคพอดีเลย
นี่ อ่าใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับจาก
ใช่
เอ่อ airport นะครับเจ็ดโมงเนาะตอนนี้แปดโมง
ใช่มีคนมารถหนึ่งอัตรานะคะ
ไม่ไหวเดี๋ยวเราไปต่อ เอ็ม อาร์ ที นะครับแล้วก็
ไปลงที่
จะไปลงที่
ซาจุย
เอ็ม ที อาร์ จิมซาจุยนะครับสถานีเดียวถึงเลยไปแล้ว
ต่อ
ครับหลังจากที่เรานะครับ ไม่ไหวเราก็เลยไปเช่าโรงแรมนอนเพิ่มนะฮะตรงนี้ก็เป็นเหมือนย่านของคนอินเดียนะครับมีทั้งร้านอาหารโรงแรมก็เป็นคนอินเดียพาขึ้นไปนะครับ นี่นะชื่อว่า Everest Guest House นั่นเอง มีอาหารอินเดียนะฮะ
น่ารักมากเลยนะคนที่พาไปอ่ะ
อ่าฮะ เมื่อกี้แอบเห็นพานีปุริใช่ไหมอันนี้ นี่ครับ โอ้อันนี้มีหลายอย่าง เป็นฮาลาลนะครับ อือฮึ โอ้ นี่เลยขนมเยอะแยะเลยนะครับ ใครมาฮ่องกงอยากลองชิมขนมอินเดีย อืม มีร้านขายซีดีอะไรเนี่ย อ่า อินเดียทั้งนั้นเลย นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันละ นี่คืออยู่แถวจิมซาจุยนะครับ แต่ว่าอยู่ในตึก นะฮะ
อยู่ตรงแยกไฟแดงพอดีเลย
ตึกตรงแยกไฟแดงพอดีเป๊ะ
เป๊ะเลยจริง
ไป เดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันแล้ว เราตื่นแล้วพร้อมลุย เอาละทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะคะ Imperial Hotel นะฮะ หลังจากที่เราแอบไปเปิดโรงแรมนอนเพิ่มนะคะ เพราะว่าไม่ไหวนั่นเอง
ไม่ไหวแล้ว
มาถึงเช้าเกินไป ตอนแรกคิดว่ามาเช้าเราได้เที่ยวเร็ว ที่ไหนได้ ร่วง โอ้ แตกต่างกับเมื่อเช้ามาก คนเยอะมาก
กี่องศาตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบสี่ เอ้ย กี่โมง สองโมงครึ่ง ยี่สิบสี่ องศานะครับ Imperial Hotel
ดูก่อนว่าเขาจะให้เช็คอินหรือยังเนาะ
ถึงแล้ว
เพราะว่าจริงๆตามกำหนดเวลาที่เขาให้เช็คอินนะคะก็คือบ่ายสาม
บ่ายสาม เดี๋ยวเราไปดูกัน เช็คอินก่อน มาแล้ว
เราอยู่ที่ชั้นสี่ห้องสี่หนึ่งสามนะคะ
เมื่อกี้เราเอากระเป๋าเข้ามาไว้แล้วนะครับ อันนี้เราอยากให้เพื่อนๆดูว่า มันไม่ได้แย่ เฮ้ย ห้องโอเค เตียงใหม่ ห้องกว้างอยู่ มีที่ให้ได้เดิน
แล้วเราก็จองมา
กระเป๋าสองใบก็วางได้
ไม่แพงด้วยเพราะว่าเราอ่ะเหมือนซื้อตั๋วเครื่องบินพ่วงกับโรงแรมไปเลยค่ะมันก็เลยถูกลง
ห้องน้ำสะอาดนะครับ นะฮะ นี่เลย ไป เดี๋ยวเราจะออกไปลุยกันแล้ว หิวแล้วครับ เป้าหมายแรกของเรานะ คือร้านกาแฟแถวๆจิมซาจุยนะครับ เลยจากโรงแรมมาแค่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร เดินมาใกล้ถึงแล้ว <coughs> เดินผ่านห้าง เค สิบเอ็ด มานะครับ ถนนนาธานนั่นเอง
แล้วตอนนี้นะคะเราก็เจอแล้วค่ะ เอ็น วัน Coffee
เอ็น วัน Coffee นะครับ เจอแล้ว นี่เลย เป็นร้านเล็กๆนะครับ นี่
แต่ว่ามี Specialty Coffee ให้นางนะคะ
จะลองเข้าไปกินดูเป็น Specialty Coffee นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศในร้าน ก็จะมีขายอุปกรณ์ทำกาแฟด้วยนะครับ ก็มีเมล็ด มีรวันดา โคลัมเบีย เอธิโอเปีย นะ ประมาณนี้ เครื่องสีน่ารักมากเลย นี่นะครับ เราสั่งเป็น คอสตาริกาไป อืม สั่งดริปเย็นแต่เขาไม่มี ก็เลย เอาตามที่มีแล้วกัน มาถึงฮ่องกงนะฮะ พลาดไม่ได้ ตัวแรกมาแล้ว นี่นะครับไม่เว้นนะครับต้องโดนเมล็ดกาแฟตกออกไปหนึ่งถุงแล้วก็อันนี้เป็นดริปร้อน ถุงน่ารักมากเลย
เป็นดริปร้อนเนื่องจากไม่มีดริปเย็นให้กินนะคะ
นะ เนื่องจากดริปเย็นหมดไปเราไปกันแต่เราจะลองชิมดูนะว่าเป็นยังไง
เออตามมาจนเจอร้านนี้นะคะ
นี่ครับเราสั่ง บะหมี่น้ำเกี๊ยวกุ้งเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวขอซดน้ำซุปก่อนนะ ซุปก็ดีแล้ว เดี๋ยวลองชิมเส้น ว่ามันจะเหมือนเดิมไหม เส้นหนึบ เส้นหนึบมาก อันนี้ เกี๊ยวกุ้ง อืมร้อนอืม กุ้งจริงๆ ชอบเส้น อร่อย อันนี้เป็นบะหมี่แห้งเส้นแบน อันนี้ยังไม่เคยกิน ต้องลองต้องลอง คืออาหารเขาแบบควันขึ้นอ่ะ อืม อันนี้ซุปไม่ใช่ซุป เหมือนกินบะหมี่แห้งบ้านเราอ่ะ เหมือนซอสดำไม่ค่อยมีรสชาติแต่ว่าเส้นดี ลูกชิ้น ลูกชิ้นสาหร่าย อืมกรอบนอกนุ่มใน ไม่เสียง เหมือนลูกชิ้นกุ้ง ชิ้นกุ้งทอดเหรอ อร่อยอ่ะ อยากให้พริกชิมมั่ง
เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะเพราะอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลย อันนี้แบบ
ไม่
เฉยๆอ่ะ
เฉย
อืม มันไม่ได้มีรสชาติเยอะ แบบเค็มหน่อยๆแต่เส้นอ่ะหนึบ เอาใช้ลูกชิ้นก่อน อืม
ๆอืมชอบเหมือนกันนะลูกชิ้นดีลูกชิ้นอะไรวะ
อืม
เขามีเขียนบอกว่า ลูกชิ้นคือดีมากอ่ะ กรอบกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
คือลูกชิ้นปลา
ชิ้นปลาเหรอเอออร่อย นี่ทุกคน ลูกชิ้นแบบ
แล้วก็ตัวบะหมี่อ่ะ เป็น ซอสดำ
ซอสดำ
ใช่ชามเนี้ย ห้าสิบสองเหรียญ
สองร้อยกว่าบาท
ใช่ก็ตกประมาณสองร้อยกว่าบาท
ขอกินลูกชิ้นนะจ๊ะตอนนี้เรายังอยู่กันที่จิมซาจุยนะครับเราตามตามหาร้าน โมจิมะม่วงที่เราเคยมากินกันนั่นเองนี่มีร้านชาตามือ ชาตามือที่นี่นะฮะ
บอกแล้วว่าจะกินชาตามมือที่นี่
ดูหน่อยสิ นี่นะครับ ร้านขายเสื้อผ้านะบางร้านก็ยังปิดอยู่แต่ว่าวันนี้วัน วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์วันทำงานนะ กลางวันตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วใช่ปะ
ใช่สี่โมงครึ่งแล้ว
สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ
คนที่อยากกิน
คนก็ยังประมาณนี้
เขาก็จะเดินชนกันเป็นเรื่องปกติซึ่งเราไม่ต้องตกใจนะ
เออ คนที่นี่เวลาเขาเดินชนเขาก็ไปเลย นี่นะครับ
เราก็จะข้ามไปอีกแยกหนึ่งนะคะ
นี่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ไฟแดงคนหนึ่งนะคะข้ามไม่ได้นะคะ
ไปนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ายังไง
Mission จะ complete ไหม
ครับตอนนี้อยู่ดีๆเราก็เดินมาเจอร้านแฟตบอยเป็นหนึ่งในร้านที่เราก็อยากกินนะครับได้
เจอเฉย
มิชลินไกด์นั่นเองเป็นร้านสตรีทฟู้ดนะครับ ในย่านจิมซาจุยนะฮะนี่เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างสองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ปลาหมึกน่ากินมาก โอ้ อันนี้ไส้ มีหูหมูด้วย อันนั้นน่าจะเป็นเครื่องในนะครับ แล้วก็มีขาไก่ ขาไก่น่ากิน <laughs> น้องอ้วนมากเอาหัวใจเหรอ
ตรงนั้นเป็นหัวใจหัวใจเมื่อกี้
อันนั้นหัวใจเหรอ
ใช่
โอเค อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มันน่าจะหนึบหนึบอ่ะ โอ้ เดี๋ยวสั่งก่อน ไม่ใส่มัสตาร์ดใส่แต่ซอส ไม่ต้องเป่ามันเย็น <laughs> มันไม่ร้อนฮะ
มันเย็นเจี๊ยบเลย
เป็นไง
ซอสมันเค็มอ่ะ
เค็มเหรอ
ซอสอ่ะ มันก็เข้มข้นมากเลยปลาหมึกหนึบ
หมึกหนึบ
ใช่กรอบ
สมกับมิชลินนะ
ก็ปลาหมึกอ่ะ
ก็ปะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวให้ลองกินอันอื่นที่ใส่มัสตาร์ดดูไหมเผื่อเธอจะกินได้
แต่ปกติไม่เคยกินนะ
ไม่เคยกินเหรออ่ะให้เราลองให้ไหม
ลองดู เทสก่อนนะ
อือหือ ขอดูหน้าตาน้องหน่อย
อันนี้หน้าตาแบบนี้ ไม่รู้ค่ะมาตลอดนะ
โอ้คนเยอะมากเลยนะหน้าร้าน ชุบๆคนฮ่องกงก็มา เดี๋ยวขอถ่ายรูปน้องหน่อย โอเค เราซื้อมาหมดสี่ไม้นะครับ เป็นเงินห้าสิบห้าเหรียญฮ่องกง โอเค
ใช่แอบกลัวมันแต่มันเป็นยังไงวะ
มัสตาร์ดมันจะเปรี้ยวๆเราว่ามันน่าจะเข้ากัน อันนี้ไส้
อืม
เปรี้ยว <laughs> ครั้งแรกกับมัสตาร์ด
เขาเป็นคนไม่กินวาซาบิอ่ะ
อ๋อ มันไม่เหมือนนะ
แล้วกลิ่นมันแบบ
อ๋อ ไม่ชอบกิน
อืม
ไม่ชอบมัสตาร์ด ใครไม่เอาก็สั่งได้นะครับมัสตาร์ด
มากินเลยมากินเอง
อ่าอ่าอ่ามันเย็น อร่อย ถ้าคนชอบมัสตาร์ดคือ love เลย มัสแต่มัสตาร์ดเขาเหมือนมีกลิ่นวาซาบินิดนึงเนาะ แล้วก็ตัดกันกับซอสเค็มๆอ่ะ
เมื่อกี้ตอนเรากินอ่ะมันแบบเหมือนมันเค็มโดดๆออกมาอะไรเงี้ย
เฮ้ย อร่อย อืม อันนี้ไส้ ไส้ก็ดี
หนึบทุกอย่าง
ลองชิมปลาหมึก อืม หมึกกรอบเด้งมาก อันนี้ชอบ อุ้ยฟิชใส่ซอสมันออกจะดี เหมาหมดนะ
เพราะว่าไม่กินมัสตาร์ด
อร่อยครับ
ไปค่ะที่นี่นะคะ Boy Shop เฮ้
นี่
เฮ้ย
เราได้ไข่เค็มฮ่องกงมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้นูกัส ได้นูกัสมาด้วย ไข่เค็มฮ่องกงเนี่ย ดูรีวิวมาบอกว่า จริงๆมาเจอแล้วมันดูน่ากินอะ รีวิวบอกว่านัวมาก ก็เลยลองไปหนึ่งกล่อง อ่า มาดูว่ามีอะไรอีก มาตามหาสตรอเบอรี่ ที่นี่มีขนมเยอะเลยลองแพนดู นี่ มันมีขนมอีกนะครับ ที่เราซื้อมา พุทราชอบกิน นี่ก็นูกัสนะครับ มา วันแรกก็โดนซะแล้ว <laughs> อยากได้อะไรซื้อเลยไม่ต้องรอ
เขาไม่วนแล้ว
เขาไม่มีวนแล้ว โอ้ อันนี้น่ารักจัง อ๋อ เหมือนขนมอะไรอ่ะ ขนมปัง นี่มาม่า
มาม่าเราไม่เหลือแล้วนะ เรากินตอนขึ้นเครื่องมานะ
<laughs> ลองดูลอง
เฮ้ยพี่ไก่นี่มัน crispy crepe roll หรือเปล่า
ลองไหม มันเป็นเครปกรอบนี่นา ใช่ไหม
ใช่ใช้เครื่องทำ
เอออันนี้น่าลองนะ หมวดขนมของฝาก ในเยอะไปหมด
อันนี้เป็นไส้
โอ้ เออ ตัวนี้ก็ขนมดังนี่ไง ไส้ชีสอะไรนะ โมจิต๊อกอะไรสักอย่างอะฮะ ไส้ต๊อก เยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตมีทุกอย่าง
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ของแล้ว
ไม่ได้ผอม โอ้โห นี่ อาหารแมว กินปลาไหม
หมดแล้ว
กินปลาไหม
กูกูไม่ใช่
อืม เราไปดูกัน มีอะไรแปลกใหม่ อ๋อ อันนี้คัสตาร์ดเค้ก โอ้ น้ำอันนี้นี่เองที่เพื่อนๆซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ลองกินเฮ้ย
ใช
ซื้อเป็นแพ็คไปเลย่ไหม นี่นี่นี่
เพราะเราอยู่อีกหลายวัน
เสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกอร่อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะซื้อกลับไปเลยแพ็คหนึ่ง
ใช่ ถูกนะ
สิบสาม เมื่อเช้าซื้ออะไร แปดเหรียญ
ใช่
แปดเหรียญได้กับอันเดียว อุ้ย อันนี้ถูกเปล่า
ไม่ใช่ อันนี้ per pack เหรอ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราเอานี้ไปก่อนหนึ่ง
ใช
หยิบมาเลย
่
ยังไม่ได้กินเลย แต่รู้ว่าเอาละอันหนึ่ง
ถ้าเราแบกไปแล้วเรากลับโรงแรมแล้วนะ
นี่ไงจะเอาไปเก็บโรงแรมก่อน อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวกของใช้นะคะ เก็บเตล็ดนะ คร่าวๆประมาณนี้ให้ดู นะครับ คนเยอะเหมือนกัน อืม โซนขนม เยอะแยะไปหมด นะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อน
หันไปไหน
มาแล้วครับ ตอนนี้กำลังนั่งรถไฟนะครับ ไปกินข้าวที่ร้าน บี บี คิว นะครับ ชื่อว่าหนึ่งสามสามเติร์ดอ่า
แต่ว่าเราจะต้องนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงไปลงที่สถานีเซ็นทรัลก่อนค่ะแล้วก็ค่อยต่อไปอีกหนึ่งสองสามสี่
อ่าฮะ สายสีน้ำเงิน
สี่สถานีเหรอ
ชื่อว่าสถานีสายยิ่งพัน
อ๋อไม่
<laughs> หรือเปล่าวะ
ไม่น่าจะใช่
นะ เดี๋ยวถึงร้านแล้ว
นั่งไปสามสถานี
อ่าเดี๋ยวถึงร้านแล้วมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ
ไปเปลี่ยนเป็นสายสีน้ำเงินค่ะ
ไปแล้ว ตอนนี้นะครับเราถึงแล้วนะครับ สรุปว่ามันชื่อสถานี เอ็ม ที อาร์ สายยิ่งพุนนะเขาอ่านอย่างนั้นนะเขาออกเสียงอย่างนั้น ที่นี่คนน้อยมากแบบคนก็ไม่ค่อยมีเลย เรากำลังเดินทางไปร้าน บี บี คิว นะครับ เดี๋ยวถึงร้านแล้วจะอัปเดตให้ดู
ใช่
นี่นะคะมันคือปลาหมึก อะไรสักอย่างยังไม่ได้ชิม ลองกินแบบ เดี๋ยวลองกินเปล่าๆดูก่อน อืมปลาหมึกที่นี่สด
แต่ว่าที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องความกรอบ
อืม
ว่าไปร้านไหน
มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ชิม
อืมชิมเลย เดี๋ยวจะลองจิ้มน้ำจิ้มที่เขามีมาให้ด้วย
จิ้มหนวดก่อนนะ
เหนียวเหนียวนุ่มๆน้ำจิ้มอันนี้อร่อยเป็นไง
อืม เดี๋ยวไม่ขาดเลย
อืม อันนี้เหมือนน้ำจิ้มอะไรวะรสชาติหวานหวานอ่ะเผ็ดนิดหน่อย
เนาะน้ำจิ้มใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่อันนี้เขาผัดมาไม่เผ็ดนะ
เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มเขาดู น้ำจิ้มอีกอันหนึ่งอ่ะ อืม น้ำจิ้มอันนี้เหมือนถั่วถั่วให้ดู
อันนั้นซีฟู้ดเหรอ
ไม่ใช่ซีฟู้ดอันนี้เหมือนถั่วถั่ว
อันนี้อะหัว
ใช่อันนึงจิ้มให้หน่อยจิ้มให้ชิมหน่อย
มันต้องให้เธอชิมใช่ไหม
ให้ชิมน้ำจิ้มอันนี้เหมือน
อะไรใช่ปะ
อืมโฟกัสมาแล้วจานนี้เจ็ดสิบห้าเหรียญฮ่องกงนะครับ <laughs> เจ็ดสิบห้าเหรียญฮ่องกงคือเกือบสามร้อยบาท เกือบหล่นไปแล้วนะครับ เกือบอดกินเดี๋ยวค่อยมาเรื่อยๆน้องโฟกาของเรา
เอาฝั่ง
อยากได้ชิ้นไหนจัดการเลย
เหมือนกันแหละ
ระวังหล่นนะ
ไปแล้วนะ
<laughs> ป้อนด้วย <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โห เต็มปากมากพูดไม่ได้ เฮ้ยห้ามทำหล่นนะเว้ย รอลุ้นมาก แล้วร้านเขาคนเยอะมากครับเป็นร้านเล็กๆที่คนเยอะ
บ๊ายบายจ้ะจ้า
นี่นะครับ โฟกา top บนขนมปังทาซอสอะไรไม่รู้
ขนมปังอบเนยกระเทียมส่วนโฟกามันคือ
อื มอืมอืมอืม
ละลายแล้วก็ ไม่คาวเลย
ละลายในปากขนมปังอบเนยกระเทียม อร่อยเนาะ ในตู้เขาจะมีเรียงราย เราโชคดีได้นั่งหน้าตู้ก็ อันไหนอ่านไม่ออกก็จิ้มจิ้มเอาไปเลย นี่นะครับ ปิ้งกันตรงนี้ หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก นั่นนะครับที่ปิ้งที่ปิ้งคาดว่าเป็นปลากระเบน มากแล้วก็จิ้มอันเนี้ย อร่อย ปลากระเบน หนังไก่โอ้เหมือนจะกรอบเลย อืมไม่มีไม้ ไม้ไม่เอามา กรอบไหม อร่อยไหมเอาดีๆ
นั่นแหละ
อืมขอชิมอันนี้ อืม อืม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 หมูก็ดีเดี๋ยวขอชิมมัสตาร์ดนิดนึง อืม หมูจิ้มมัสตาร์ดแล้วดีมีมันแทรก อร่อยอร่อยอร่อย แปลก ปีกไก่อันใหญ่โตมาก
หวาน
หวานไปเหรอ
เหมือนเขาทาน้ำตาลเลย
จริงเหรอ ขอชิมหน่อย เห็นมีผงอะไรด้วยอ่ะถือดิ
พริกไทย
นี่มันคือผงอะไรไม่รู้ กับข้าวเขาไม่เน้นรสจัด แต่กลมกล่อม อืม อร่อยนะย่างแห้งมาก
เอาไปเลยไหมนั้นอ่ะ กูไม่กินแล้ว
นี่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 กระเพาะปลา โอ้โห
represent มากค่ะ
ตอนแรกตอนแรกนึกว่าเอามาให้ชิม เปล่าจ้ะเอามานำเสนอว่ามันอร่อย เหมือนแมงกะพรุนเนาะ แต่เขาบอกว่ามันคือกระเพาะปลา อืม เหมือนแมงกะพรุนเหมือนกันเนาะ ก็เฉยๆ อืมอืมอืม อืม
อ่าขึ้นมา
อืมกุ้งมัน
กินใกล้ๆเดี๋ยวหก
อืม อันนี้เหมือนผัดเนย
ในกระเทียมอะ
อร่อย
อนุรักษ์กินหอยนางรมที่นู่นแน่เลย
เป่าฮื้อ
ใช่แต่นี้เป่าฮื้อไง
อืม กุ้งมาแล้ว อืมมาร้อนๆเลย จะเริ่มอิ่มแล้วนะเนี่ย
คนหมดได้แล้ว
ขาดไปอย่างหนึ่ง ขาดน้ำจิ้มซีฟู้ดอืมควันขึ้น อืม กุ้งสด มันเป็นมันมัน กุ้งก็ เฉยๆ อุ
เบานะเบานะ
้ย ชิม
มีความแบบซุปอะ
หอยเชลล์
ขอแบบ กินแยกส่วนนะเพราะว่าแบบมันใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ
อันเนี้ย ขี้หอยเชลล์ ปกติเราจะกินเวลามันหมักแล้วก็อยู่บนซูชิแล้วอะ อืมก็หวานดี
มันใหญ่มาก คำเดียวน้องฟิตอาจจะไม่หมด น้ำหนักไม่ขึ้นเอาเท่าไหร่ อืม
มันหลุดออกมาแล้ว ถ้าเป็นค่อยไปนะไม่มูหวามาก บ้าไปแล้ว
ตัวใหญ่ พูดได้ไหมคะพูดได้ไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยจืดๆ แต่ซุปมันหวาน ซุปหวานซุปหวาน ไปฮะ
แต่ confirm ความสดแบบ มันสดจริง
ว่า mission fail นะครับ กับโมจิมะม่วงนะ สุดท้ายมาจบที่ชานมไข่มุกนะครับ บารอนเนส ใช่ไหม ชื่ออะไรนะ ใช่ บารอนเนสถูกต้องแล้ว อ่าอยู่จิมซาจุยเหมือนเดิมนะครับ ใกล้ๆโรงแรม ตายรัง ร้านนั้นปิดถาวรนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าชานมไข่มุกร้านนี้จะเป็นยังไง เราสั่งไปแล้ว